สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ยาการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา เบอร์โทรที่ร้าน 0644787995 ID Line NUT240825 ค่ะ ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ
ขออนุญาตคั่นสักครู่นะคะ วันนี้นะคะนุชก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการดีท็อกนะคะ ช่วยสลายไขมัน ล้างสารพิษในลำไส้นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าสมุนไพรช่อฟ้านะคะ เขาเป็น สินค้าโอท็อปนะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆ มีสมุนไพรทั้งหมดด้วยกัน 8 ชนิดนะคะ เป็นตัวช่วยดีท็อกสำหรับใครนะคะที่ไม่เคยดีท็อกเลยนะคะ หรือว่าท้องผูกนะคะ ขับถ่ายยากนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะระบบเผาผลาญพังนะคะ แนะนำเลยค่ะ แล้วก็สามารถดื่มได้ตั้งแต่เด็กอายุ 9 ขวบขึ้นไปนะคะ สามารถดื่มได้ คุณพ่อคุณแม่อายุ 60 70 80 นะคะ ก็สามารถดื่มได้เหมือนกันนะคะ ดื่มเพียง 1 แก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ ถ้าใครที่ มีธาตุหนักนะคะ ก็คือขับถ่ายยากนะคะ ให้ดื่มเป็น 1 แก้วใหญ่เลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ธาตุเบานะคะ อยากดื่มนะคะ ก็ดื่มเพียงแก้วเล็กๆนะคะ เป็นแก้วเป๊กนะคะ 1 ห่อนะคะ จะดื่มได้นาน 2-3 สัปดาห์กันเลยนะคะ สุดคุ้มค่ะ เพียงห่อละ 150 บาทเท่านั้นนะคะ มีค่าจัดส่งอยู่ที่ 50 บาทค่ะ เราจัดโปรโมชั่นนะคะ 4 ห่อ 600 บาทนะคะสำหรับโอนนะคะ จัดส่งฟรีค่ะ แต่ถ้าให้เก็บปลายทางนะคะ ก็จะบวกเพิ่ม 20 บาทนะคะ เป็น 620 บาทค่ะ สมุนไพรตัวนี้นะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ เป็นสินค้าโอท็อปมีสมุนไพรด้วยกัน 8 ชนิด ตัวนี้เป็นแบบใช้ต้มดื่มนะคะ ก็คือให้เรานำสมุนไพรทั้งหมดนะคะ เทใส่ในถุงต้มนะคะ ตัวนี้เขาจะแถมถุงต้มให้ด้วยนะคะ คือสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ เทสมุนไพรทั้งหมดนะคะ ใส่ในถุงต้มแล้วนำไปเคี่ยวนะคะ ไปต้มน้ำเดือด ใช้น้ำอยู่ที่ 3 ลิตรครึ่งนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้น้ำที่เข้มข้นนะคะ ให้เราลดปริมาณน้ำลงนะคะ เคี่ยวนาน 20-30 นาทีค่ะ หรือว่าจะเคี่ยวนานกว่านั้นก็ได้นะคะ ยิ่งถ้าเราเคี่ยวนานนะคะ เราก็จะได้ตัวสมุนไพรที่เข้มข้นยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่ ได้สมุนไพรแล้วนะคะ เราจะรอให้เขาเย็นนะคะ เย็นแล้วถึงจะนำมากรอกใส่ตู้เย็นนะคะ ไว้ดื่มเพียง1แก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราดื่มไปแล้วนะคะ 6-8 ชั่วโมงนะคะ สมุนไพรเขาก็จะทำงานนะคะ ออกฤทธิ์ได้ดีมากเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะไม่เพียงแต่จะช่วยดีท็อกขับของเสียออกแล้วนะคะ ก็ยังมีผลพลอยได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพุงยุบน้ำหนักลดนะคะ อาการปวดหัวปวดไมเกรนเหล่านั้นนะคะ ก็จะหายไปนะคะสำหรับใครที่พุงหนาขาใหญ่ก็จะช่วยสลายไขมันได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ให้ทานอาหารได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่ต้อง ควบคุมในเรื่องของการทานอาหารนะคะ แต่ถ้าใครนะคะอยากต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ ต้องช่วยในการควบคุมอาหารด้วยนะคะ ก็คือทานในปริมาณที่น้อยลงนะคะ แล้วก็งดพวกของหวานของมันของทอดนะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ห่อละ 150 บาทนะคะ ดื่มได้นานค่ะ 2-3 สัปดาห์นะคะ คือว่าสุดคุ้มมากเลยนะคะ ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ 4 ห่อ 600 บาท จัดส่งฟรีนะคะ แต่ถ้าอยากได้ในราคา ถูกๆนะคะ 10 ห่อนะคะ เรามีเรทราคาส่งนะคะ อยู่ที่ 1,170 บาทนะคะ ถ้าเก็บปลายทางก็ 1,220 บาทค่ะ ดื่มได้นานนะคะ แล้วก็ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวกันเลยนะคะ
EP นี้นะคะพบกับไม้หลายรายการเลยนะคะ ไม้ด่างต้นแรกนะคะ น้องเป็นอีพีด่างนะคะ ตัวนี้นะคะยิ่งขึ้นสูงนะคะ ยิ่งขึ้นสูงยิ่งสวยใบฉีกนะคะ ตัวนี้เป็นลายสวยมากเลย เหมือนกับลายพรางทหารเลยนะคะ ตัวนี้ให้ที่ 100 บาทค่ะ 100 บาท ลายสวยๆกันไปเลยนะคะ 100 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาเป็นพลูด่างยักษ์นะคะ พลูด่างยักษ์ลายหินอ่อนนี่ฟอร์มสวยๆตัวนี้เหมือนกันค่ะ ยิ่งขึ้นสูงนะคะ ใบน้องยิ่งใหญ่ค่ะ ยิ่งขึ้นสูงใบใหญ่ฉีกเหมือนกันค่ะ ฉีกเหมือนกัน เป็นพลูด่างยักษ์ลายหินอ่อนนะคะ ส่วนมากแล้วเราก็จะพบเป็นแบบลาย ด่างเขียวเหลืองนะคะ แต่ตัวนี้เป็นตัวหินอ่อนนะคะ ตัวนี้ ให้ที่กระถางละ 80 บาทค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีผักตบชวาด่างแคระนะคะ ผักตบชวาด่างแคระกำละ 50 บาทนะคะ ไปกันแบบนี้เลยนะคะแบบนี้ก็ไปลงน้ำนะคะ น้องก็แตกดีนะคะ แตกดีมากเลย จริงๆเขาจะเป็นตัวแคระเตี้ยกว่านี้นะคะ แต่พอดีว่าน้องได้ปุ๋ยบัวของนุชนะคะ น้องก็เลยมีการยืดยาวสูงขึ้นนะคะ ความด่างก็จะเหลือน้อยค่ะ แต่ว่าก็ยังด่างนะคะ 50 บาทเท่านั้นค่ะ แป๊บเดียวเดี๋ยวน้องก็แตกนะคะ
ต่อกันที่เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ ไซส์นี้นะคะไซส์นี้ตัวนี้นะคะตัวนี้ ชมพูลงก้านเลยนะคะตัวนี้ก็ ติดสีนะคะน้องจะเข้าเป็นสีชมพูนะคะ ฟอร์มนี้ให้ที่150 บาทค่ะ150 บาทนะคะนี่ก็จะติดชมพูแบบนี้นะคะ ขอเพียงแค่ได้รับแสงแดดนะคะเป็นแสงเช้าจะดีกว่านะคะน้องก็จะเข้าเป็นสีชมพูนะคะ ถ้าไซส์นี้นะคะไซส์นี้จะเล็กลงมาหน่อยนะคะ ไซส์นี้จะให้ที่100 บาทค่ะ มากันที่ไม้สะสมนะคะ ไม้แปลกไม้สะสม ออริโอคาปัสนะคะตัวนี้จะอยู่ที่390 บาทตัวนี้ ยิ่งโตไปยิ่งสวยนะคะนุชจะขึ้นรูปแม่ให้ ด้านมุมขวามือนะคะรูปแม่เขาโตไปน้องก็จะสวยเหมือนแม่แบบนั้นนะคะอันนี้เป็นไซส์เล็กนะคะ ไซส์เล็ก390 บาทค่ะมีว่างอยู่ที่4กระถางนะคะต่อไปจะเป็นแกตทีเลียด่างนะคะมีว่างอยู่ที่2กระถางแต่ว่าต้นนี้น้องมีลูกมาแล้วนะคะ แกตทีเลียด่างตัวนี้ให้ที่กระถางละ100 บาทค่ะ อันนี้คือกระถางที่2นะคะแกตทีเลียด่าง ต่อไปจะเป็นว่านงาช้างตัวนี้ให้ที่50 บาทเท่านั้นนะคะหรือซันซาวเนียค่ะก็เป็นไม้ฟอกอากาศค่ะลิ้นมังกรนะคะจะมีอยู่ที่3กระถางนะคะกระถางละ150 บาทอันนี้คือกระถางที่1นะคะและนี่กระถางที่2ค่ะ สวยมากเลยต่อมากระถางที่3ค่ะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ150 บาทค่ะ มาค่ะต่อมาคือต้นแดงสิงคโปร์นะคะตัวนี้เป็นไม้แดดร้อยเลยนะคะยิ่งถูกแดดนะคะสีน้องยิ่งแดงสวยนะคะกระถางละ50 บาทเท่านั้นค่ะกระถางใหญ่ๆกันไปเลยนะคะ ต่อมาค่ะต่อมาคือชวนชมนะคะตอนนี้ ดอกก็เริ่มที่จะโรยแล้วนะคะแต่ว่าเขาก็จะมาใหม่เรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ให้สีสวยมากเลย ตัวนี้น้องมีชื่อว่า เศรษฐีมีโชคนะคะเศรษฐีมีโชค ตัวนี้จะดอกสวยค่ะดอกสวยเป็นออกโทนชมพูนะคะสวยมากเลยต้นนี้พิเศษมากๆค่ะต้นนี้ให้ที่100 บาทเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม100 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะต่อมาคือประทัดจีนนะคะอันนี้นุชก็มาถ่ายช่วงค่ำๆนะคะก็เลยสีจะออกมามืดๆหน่อยนะคะ ตัวนี้ประทัดจีนนะคะน้องก็จะให้ดอกสีแดงแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะตัวนี้หน้าร้านอยู่ที่250 บาทนะคะสวยๆเลยพอดีว่าตัวนี้น้องเขาสูงเยอะนะคะนุชก็เลยขออนุญาตขายที่หน้าร้านนะคะ250 บาทค่ะแต่ถ้าลูกค้าจะรับนะคะลูกค้าจะรับนุชขายไซส์นี้นะคะไซส์นี้ไปได้ค่ะไซส์นี้จะอยู่ที่150 บาทเท่านั้นนะคะไซส์นี้จะอยู่ที่150 บาท เดี๋ยวดอกของเขาก็จะมานะคะดอกน้องก็จะมา นี่ค่ะเริ่มมาแล้วนะคะ ไซส์นี้150 บาทเท่านั้นค่ะแล้วก็จะเป็น ส้มจี๊ดนะคะส้มจี๊ดตัวนี้อยู่ที่200บาทนะคะส้มจี๊ด200บาท ผลก็กำลังมาสวยมากค่ะส้มจี๊ด200บาทค่ะ ต่อมาเป็นดอกแก้วพวงนะคะดอกแก้วพวงตัวนี้ก็จะเป็นพวงใหญ่มากค่ะพวงใหญ่ดอกใหญ่กลิ่นหอมนะคะฟอร์มกระถาง10นิ้วค่ะตัวนี้อยู่ที่150บาทนะคะสวยๆกันไปเลยดอกพุ่มๆใหญ่ๆนะคะ แล้วก็จะมี ยางอินเดียแดงค่ะยางอินเดียแดงตัวนี้ให้สีแดงจี๊ดเลยนะคะท่านผู้ชม น้องให้สีแดงมากตัวนี้100บาทค่ะแต่ถ้าเป็นยางดำนะคะยางดำตัวนี้จะอยู่ที่80บาทเท่านั้น ถ้าเป็นฟอร์มใหญ่นะคะตัวนี้จะอยู่ที่150บาทค่ะ150บาทนะคะ ตัวนี้นะคะตัวนี้ว่านธรณีสารค่ะว่านธรณีสารตัวนี้จะอยู่ที่150บาทค่ะฟอร์มกระถาง10นิ้วนะคะ แล้วก็จะเป็นลีลาวดีค่ะตัวนี้จะเป็นดอกขาวม่วงเหลืองนะคะสวยมากเลยเดี๋ยวนุชจะขึ้น รูปดอกให้นะคะ สวยมากตัวนี้มีอยู่ที่2กระถางนะคะกระถางละ200บาท กระถางละ200บาทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะนุชฝากไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ